สวัสดีครับนะต้อมฟิชออนนะครับผมเดี๋ยววันนี้มารีวิวนะครับผมส่งงานของลูกค้าหน่อยนะครับผมตัวนี้เป็นงาน ส่งมา DIY นะครับผมเดี๋ยวให้ดูงานที่เสร็จก่อนเนาะตัวนี้ ให้ดูด้านเดียวนะ <laughs> อีกด้านนึงจะติดแบรนด์ ของทางค่ายเขา เดี๋ยวจะหาว่าทำคลิปนู่นนี่นั่นนะครับผมอันนี้ไม่ได้บูลลี่งานใครนะอันนี้ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนรางนะครับผม ให้ดูคร่าวๆก่อน ตัวนี้ของเดิมเขาเป็นรางไม้มานะครับผมรางไม้มาลูกค้า เดิมทีลูกค้านี่เอามาเปลี่ยนไกนะครับผมไกตัวนี้เนาะผมก็เปลี่ยนไกให้แล้วก็ ใส่ roller เข้าไปที่ปีกนะผมปีกเดิมเป็นปีกค้างคาวเนาะ ทีนี้ลูกค้าก็เลยเอาไปติด dot ทีนี้ขา dot มามันสูงนะครับผมตัวท้ายเขาเนี่ย เป็นท้ายทรงอ่อนนะครับหลังอ่อนนะพอไปติด dot ปุ๊บติดขา dot ขึ้นเสริมขึ้นไปอีกเนี่ยมันทำให้ dot อยู่สูงเกินไปนะครับผมเวลาเล็งมันจะชะเง้อนะครับผมทำให้เล็งไม่ค่อยถนัดเนาะเพราะว่า dot มันอยู่สูงเกินระดับสายตาเนาะแล้วก็มีปัญหาเรื่องของรางคดด้วยนะครับนี่อันนี้รางคดนะ รู้มองเห็นหรือเปล่านะ คดแถวแถวช่วงปลายนะครับ แถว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 ปลายฮะเลยจากปีกไปจะคดนะครับผม ซูมให้ดูก็ได้ เนี่ย เดี๋ยว อันนี้ซูม อ๋อซูมมันต้องจับโฟกัสตรงกลางอ่ะเดี๋ยว นี่ฮะนี่ คดจากแถวแถวปลายไปนะครับผม นี่ อ่ะ ทีนี้กับปัญหาก็คือลูกค้าไปใส่ ขา dot เองนะครับผมขา dot เอง ทำให้ตัว dot ยกสูงมาลูกค้าทำเป็นติด dot เนาะ ก็เลยอยากได้เป็นรางอลูนะครับผมเพราะว่าตัวนี้รางตัวนี้มันคดเนาะก็ส่งมาเปลี่ยนให้นะครับผมตัวนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับผม ตัวนี้ก็ใส่แผ่นอะคริลิกนะครับซ้ายขวาเพราะว่า วัด ระยะเพราะว่าตัวรางอลูมันจะเล็กกว่ารางไม้เนาะ มันจะมีพื้นที่เหลือซ้ายขวาตัวนี้ก็ใส่อะคริลิกไปแทนนะครับผมตอนแรกว่าจะ เอาไม้ปิดแล้วก็ตีร่องใหม่ให้แล้วนะครับพอดีวัด พื้นที่ซ้ายขวาเหลืออย่างละ4เซน4มิลนะครับผมพอดีก็มีอะคริลิก หนา2มิลอยู่นะครับผมก็ประกบกันเป็นข้างละ4มิลอุดเข้าไปแล้วก็เก็บงานนะครับผมแล้วก็ปาดสันด้านบนนะครับผมปาดสันด้านบนตัวนี้เป็นราง X นะครับผมตัวรางเนี่ยสามารถจับขา dot ได้เลยนะครับผมก็เลยต้องปาดสันรางเพราะว่าเดิมทีเป็นรางไม้นะ ร่องเขาค่อนข้างจะลึกนะครับผมเพราะว่ารางไม้มันจะสูงกว่ารางอลูพอใส่รางอลูเข้าไปเนี่ยรางมันจะจมเข้าไปลึกนะครับผมเราไม่สามารถจะยกรางขึ้นมาได้อีกนะครับผมไม่งั้นไกจะไม่โผล่ตัวนี้ก็ต้องยืดไกด้วยนะครับผม ก็ต้อง DIY หลายอย่างเปลี่ยนโกงไกเป็นโกงไกสแตนเลสด้วยนะครับผมเดิมจะเป็นไกที่แปะอยู่เฉยๆนะครับผม ใส่ราง X dot ตัวเดิมลูกค้ามาเปลี่ยนโกงไก ใส่ไกตัวใหม่นะครับผมแล้วก็ ใส่ท่อเหน็บของต้อมฟิชออนนะครับ แต่ว่าตัวขาตัวนี้เป็นของเดิมของลูกค้านะผมก็ DIY ใส่ให้นะครับผมเวลาตัวนี้มีปัญหาก็สามารถสั่งกับผมได้มีอะไรให้พร้อมนะครับอันนี้ใส่ให้ฟรีไม่ได้คิดนะ อันนี้เป็น อยู่ในทีมงานเดียวกัน แล้วก็ ปีกเดิมของลูกค้านะครับผมใส่ roller นะครับผม ตัวปลายทิ้งปลายอยู่35เซนเนาะสามารถ ใส่ยิงยางเสริมได้นะครับผมนี่ แล้วก็เก็บงานสีท้ายนะครับผม เก็บงานสีก็คือเคลือบแล็กให้นะครับผมพ่นแล็กให้อีก2รอบนะครับผมตัวสีมาเดิมๆนะครับผม ขออนุญาตไม่ถ่ายอีกฝั่งนึงเนาะ งานตัวนี้ต้องแจ้งก่อนว่ามันเป็นงานDIY นะครับผม DIY ก็คือเหมือนดัดแปลงแก้ไขนะครับผมงานช่างอาจจะต้องใช้เวลานะครับผมต้องหาเวลาว่างทำให้ตัวนี้ทิ้งมาไว้หลายเดือนเลยนะผมต้องแจ้งว่าหลายเดือนเลยนะ โชคดีที่คุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าไม่รีบนะครับลูกค้ามีหน้าไม้หลายกระบอกเลยผมว่า รีบไม่ได้นะครับผมเพราะว่าผมมีงานประจำเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยฮะ นี่คืองานประจำที่ต้องทำให้ลูกค้าก็คือ ทำหน้าไม้กระบอกใหม่ขึ้นมาเนี่ยพวกนี้มันจะใช้เวลาน้อยกว่างาน DIY ครับผมงาน DIY มันต้องใช้ความคิดเนาะ หลายคนอาจจะเข้าใจเนาะบางคนอาจจะไม่เข้าใจเอ๊ะ DIY จะไปยากอะไรเนาะบางอย่างมันต้องใช้ความคิดในการดัดแปลงแก้ไขเพื่อให้มันเข้ากับงานได้นะครับผม มันก็เลยมีข้อจำกัดก็เลยต้องบอกลูกค้าว่าพวกงาน DIY อ่ะจริงๆถ้าไม่จำเป็นผมไม่อยากรับนะ ถ้าคุยกันตามตรงมันไม่ค่อยคุ้มนะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นคนรู้จักกันเนาะ ก็เลยรับไว้ให้แต่มีข้อแม้อย่างเดียวก็คือ อย่าเร่งอย่ารีบนะครับผมงาน DIY ต้องหาเวลาว่างจริงอย่างกระบอกนี้ก็ทำให้ตอนกลางคืนนะครับผม ผมทำให้ช่วงทุ่ม2ทุ่มอ่ะ2-3 ทุ่มไปถึง4 ทุ่มอ่ะ คือเวลาที่มันเป็นเวลาพักผ่อนของผมแล้วผมก็หาเวลาว่างมาทำให้ อ่ะโอเคนะครับส่วนกระบอกนี้เดี๋ยวส่งให้ลูกค้านะก็เลยขออนุญาตลูกค้ารีวิวก่อนเนาะ ตัวนี้เป็นดอทของลูกค้า ทุกอย่างโอเคนะครับผมเตรียมจัดส่งได้นะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมเดี๋ยวมีอะไรจะมารีวิวต่อนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ นี่ งาน ตัวนี้นี่เปลี่ยนรางมาตัวนี้ชุดน่าจะเป็นชุดที่4ที่5แล้วนะครับ ที่ทำมา งานตัวนี้ น้ำไม้เขาดีนะครับผมแต่แค่ลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นรางอลูเฉยนะ ไม่มีปัญหาก็จัดให้นะครับ โอเคครับ